คิดถึงแม่ไหมคิดถึงขนม อันนี้เป็น
อย่างตรงนี้ก็หายไปแล้ว โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่แหม่มอยู่ที่ตะพานหินค่ะ ก็กลับมาเที่ยวเมืองไทยอะนะคะ ก็เวลาที่กลับมาไทยใช่ไหม ข้าวของเครื่องใช้ไม่ว่าจะเป็นครีมนะคะ หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ที่แบบ จำเป็นต้องใช้อะแม่แหม่มไม่แบกมาจากญี่ปุ่นนะคะ แม่แหม่มก็จะมาซื้อที่นี่เลยค่ะ สหแสงชัยนะคะ มีครบจบในที่เดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
แล้วแม่แหม่มก็จะดูของฝากนะคะ กลับไปญี่ปุ่นด้วยเนาะ จะซื้ออะไรกลับไปบ้าง เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะพาไปดูครีมก่อนนะคะ จะดูซิว่ามีครีมนะคะ เหมือนที่แม่แหม่มใช้ที่ญี่ปุ่นหรือเปล่านะคะ ว้าว เพื่อนๆค่ะ มีด้วยค่ะ แม่แหม่มใช้โฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะ ในการล้างหน้าค่ะ ล้างหน้าดีมากๆ สะอาดมากๆค่ะ อ๋อ แล้วก็มีน้ำตบของฮาดาราโบะด้วยนะคะ ไอตัวสีแดงเนี้ยนะคะ ลดริ้วรอยแห่งวัยค่ะ ใช้ดีนะ แม่แหม่มเคยใช้แล้ว 2 ขวดนะคะ แล้วก็เคยใช้สีทองนะคะ สีทองก็ใช้ดีค่ะ มีของมีครีมนะคะ เคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีครีมจากที่ญี่ปุ่นนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ คือเดินเลือกกันนะคะ แบบจุใจเลยนะคะ คือห้างสหแสงชัยนะคะ ก็เป็นห้างขวัญใจของคนตะพานหินเลยนะคะ และที่นี่นะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็สามารถใช้ได้ด้วยค่ะ
เพื่อนๆค่ะดูของแห้ง เพียบเลยนะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มนะคะ จะดูอาหารแห้งกลับไปญี่ปุ่นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เจอแล้วเจอแล้วอันนี้
แม่แหม่มชอบกินมาม่าต้มยำกุ้งค่ะ ก็จะเอากลับไปสัก1ห่อค่ะ
นี่นะคะ ก็มีทั้งขายส่งแล้วก็ขายปลีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ด้านหลังนะคะ โซนนี้เนาะก็จะเป็นการขายส่งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ร้านขายของเล็กๆนะคะ บริเวณรอบนอกเนาะ ก็จะมาซื้อที่นี่ค่ะ ก็จะแบบมีครบมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าให้แม่ซื้อมันฝรั่งนะคะ ของไทยไปนะคะ โห แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบ เป็นแพ็คนะคะ ใหญ่ๆเลย เอ๊ะ เอาอะไรให้โนอาดี โอ้ เจอขาไก่แล้วค่ะ ขาไก่ที่โนอาชอบ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดู เอ๊ะ เอารสไหนดี อันนี้รสดั้งเดิม อันนี้ขาไก่5รส เอารส อันนี้โนอาจะเผ็ดไหมน่า หรือว่าจะเอาอันนี้ดี นี่ นะคะ เป็นสาหร่ายนะคะ รสดั้งเดิม คิดว่าอยากจะ เอาไปให้โนอาลอง เอ มีรสชาติไหนบ้าง เนี่ยค่ะ อยากจะเอาไปให้โนอาลองนะ เอาอันนี้ไปดีกว่า แม่แหม่มจะเอาเครื่องปรุงนะคะ กลับไปด้วยนะคะ เอ๊ นี่ค่ะ ว้าว มีของรสดีด้วย เนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้เอาไปเยอะหรอก เอาไปสักประมาณ1ถุงอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอแล้ว
นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะเอาต้มยำไปด้วยนะ มีต้มยำแบบนี้ด้วย แต่ส่วนผงชูรสไม่ได้เอาไปที่ญี่ปุ่นมีค่ะ แต่ว่าแบบนี้ไม่มีนะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปดีกว่า เดี๋ยวแม่แหม่มจะเอาฟ้าไทยนะคะ ผงทำเนี่ยค่ะ น้ำซุปน้ำใสนะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะเอาไปด้วย ค่ะ มีเมล็ดผักด้วยอ่ะ เอาไงดี แต่เราเอาแอบไปไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาจะตรวจเจอเอาไงดีอ่ะ โอ๊ย น่าปลูกมากเลยค่ะ เมล็ดผักก็มีด้วยค่ะ คะน้ามีคะน้ากินใบ คะน้ากินยอดไว้ แต่จริงๆเมล็ดผักอ่ะห้ามนำเข้านะ เอาไปญี่ปุ่นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาเจอนะ เพื่อนๆค่ะ แม่แหม่มก็จะเอาแบบนี้ด้วยนะคะ ฮอตต้าเนาะ อันนี้จะเป็นแบบว่าฮอตต้าสูตรเข้มข้นผสมหญ้าหวาน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ด้วย แล้วก็นี่สีนี้ด้วย สีเขียว สีเขียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ นี่ชอบค่ะ เดี๋ยวเอาไปชงดื่มเช้าๆนะคะ อ๋อ แล้วก็ขิงอ่ะ เพื่อนๆค่ะ ขิงอันนี้ดีนะ อันนี้เป็นขิงแบบว่าขิงแก่จัดแล้วก็ขิง 100% เลยนะ สามารถเอาไปชงก็ได้ แล้วก็เนี่ยค่ะ เอาไปใส่ในอาหารก็ได้ อันนี้จะเป็นขิงแก่หอมดี แม่แบบก็จะเอาด้วย อ่ะเพื่อนๆค่ะ แม่แหม่มเจอนี่ด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะเอาชาอันนี้ค่ะ ตามมือกลับไปด้วยค่ะ เพื่อนๆค่ะ แม่แหม่มก็จะเอาแบบนี้ด้วยนะ เพราะว่าแค่ผสมเองเนี่ยค่ะ ก็จะได้กินชาเย็นนะคะ แบบนี้ด้วย ชานมเย็น มีอันนี้ด้วย ว้าว สะดวกดีค่ะ อันนี้เอาถุงน้อยดีกว่า แล้วก็เอาถุงนี้ด้วย โอเค โอ้โอ้เพื่อนๆค่ะ เคยกินอันนี้ไหม เจ้าสัวข้าวตังอ่ะ แม่แหม่มชอบมากเลยนะ เดี๋ยวจะเอาเจ้าสัวข้าวตังไปกินเล่นด้วยค่ะ เพื่อนๆค่ะ มีตัวนี้ด้วยลูกอม <laughs> กินแบบว่า ยาวนานมาก เอาอันนี้ไปด้วยดีกว่า ว้าว มีอะไรเนี่ย ลูกอมเพียบ
Music คือแอปฟังเพลงที่คุณสามารถใช้ Google Assistant เพื่อเล่นเพลงของคุณ เช่น Google
โอ้เดี๋ยวแม่แหม่มนะคะ อยากจะซื้อ รังนกเอาไปให้แม่นวลสักนิดนึง โอ้ ที่นี่เขาก็มีขายนะคะรังนก อ้าวเพื่อนๆค่ะ แม่แหม่มเพิ่งเคยเห็นว่า อ้าวเขามีน้ำจิ้ม MK แบบนี้แล้วเหรอ น้ำจิ้มสุกี้ MK ว้าว <laughs> ดีเนาะ มีน้ำจิ้มด้วย แต่ว่าเสียดายอ่ะ แม่แหม่มเอาไปญี่ปุ่นไม่ได้นะคะ ก็เวลาทำกินที่นี่ก็ซื้อได้ แต่ว่าอันนี้เอาไปญี่ปุ่นไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นน้ำค่ะ เสียดายเนาะ ค่ะดูค่ะ เยอะมากๆเลยนี่แม่แหม่มนี่เน้นขนมมากๆเลย แต่ว่าเพื่อนๆลองนะ อันนี้อร่อยแม่แหม่มชอบนะคะ ชอบ โอเค เดี๋ยวเราไปคิดเงินกันค่ะ แม่แหม่มนะคะ ได้ของถูกใจเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวมาจ่ายเงินก่อนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้แม่แหม่มก็ได้ของถูกใจนะคะแล้วก็ครบมากๆเลยนะคะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ
เอา ไงครับ มาหาแม่กันโอ้ ไงครับ รักรักรักโอ้รักรักรัก โอ้ โอ้มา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  ไงครับ ไงลูก เป็นจีรอจังเลย ไงลูก รักหนูที่สุดเลยมามาหาแม่ก่อนหน่อย โอ้ ไงเนี่ย ไปสุดรอ มา นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาชมบ้านกันนะคะ ผู้ด่างแม่หายไปแล้วนะคะต้นไม้มารวมอยู่นี่ บ้านแม่ผู้ด่างหายไปหมดเลย ผู้ด่างหายไปแล้ว แล้วต้นผู้ด่างตรงนี้ก็หายไปแล้ว โอเค <laughs> เดี๋ยวแม่ก็จัดแบบใหม่เนาะ เพราะแว่นเขาทำภูด่างแม่ตายหมดเลย ตรงนี้ก็เหมือนกัน ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแม่ก็เดี๋ยวจะ ถือโอกาส จัดบ้านแบบใหม่นะคะ แม่ไม่อยู่ก็จะประมาณนี้เนาะแต่ดูห้องนี้ โอ้โห ต้นไม้ค่ะตายเรียบร้อย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดแบบใหม่ค่ะ นี่กลับมาแล้วค่ะคิดถึงแม่ไหมคิดถึงขนมไหม อันนี้เป็นของขวัญของป้ายุนะคะนี่ค่ะป้ายุฝากมาให้โนอา ขอบคุณค่ะป้ายุก่อนลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วที่โนอาอยากกินมากที่สุดก็คือ potato chip ค่ะมันฝรั่งทอดของไทยนะคะโนอาบอกว่าให้ซื้อมาฝากหน่อย นี่ มีหลายอย่าง นี่ก็ potato chip นี่ก็ potato chip มา มันฝรั่งนี่ก็ potato chip โอ้โห เนี่ยแม่แหม่มเอาโกแก่มาด้วยแล้วก็ นี่ค่ะมีสาหร่ายตีเล็กด้วยนะคะ
กินได้ไหม
กินได้ลูก แล้วก็มีโกแก่ด้วยค่ะ อันนี้ก็คือที่แม่แหม่มไปซื้อจากสหแสงชัยนะคะ
ไม่ได้
แล้วก็มีอะไรอีกนะ อันนี้โกแก่ค่ะ โอ้ แล้วก็มีคุกกี้อันนี้ด้วย อันนี้ซื้อมาตอนที่จะขึ้นเครื่องบินค่ะ ไว้กินกับกาแฟ
น่ากินเลย
โกปิโก้ก็เอามาด้วย
นี่จะน่ากินนะ
แล้วก็มี ชาฮอตทงฮอตทีผ่านหมดเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าข้าวตังหน้าหมูไม่ผ่าน ชอบไหม
หนูกินด้วยกัน
น้องเขาชอบมันฝรั่งทอดค่ะ แล้วก็ขิงนะคะ เรายังมีอยู่ในกระเป๋านั่นอีก แล้วก็มีชานมที่เราซื้อมานะคะ เดี๋ยววันหลังแม่แหม่มจะชงกินค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ เพื่อนๆค่ะ ตอนขึ้นเครื่องบินน่ะ แม่แหม่มซื้อซาลาเปามา2ลูกค่ะ ไส้หมูแดงกับไส้หมูสับ สรุป โดนหมาน้อยบีเกิลที่นาริตะค่ะ ดมกลิ่นเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้นะคะ ห้ามเอาเนื้อหมูเข้าอะไรอย่างเงี้ย สรุปนะพวกเนื้อสัตว์ ผลไม้ แล้วก็เมล็ดผักห้ามค่ะ แล้วพอดีเขาตรวจเจอ ข้าวตังของเจ้าสัวที่เป็นแบบหมูหยองอะไรนะ ที่แม่แหม่มไปซื้อมาที่สหแสงชัยอะค่ะ
ไม่สวยไหม
ไม่ผ่าน อดเลย โดนยึดไป2ถุง อดกินเลยอะแต่โอเคไม่เป็นไร ได้ขนมพวกนี้มาฝากลูกก็ดีแล้ว นี่ค่ะ แม่แหม่มชอบมากๆเลยนะคะ โอเคนะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ เดี๋ยวแม่แหม่มก็จะเริ่มปลูกผักแล้วนะคะ ปลูกผัก แล้วก็ต้นเชอร์รี่ติดลูกแล้ว เดี๋ยวปีนี้เรามาปลูกผักกันให้สนุกไปเลยนะคะ ในคลิปนี้ไปแล้วนะคะ อาโน่สวัสดีสวยๆลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ